ในโลกของวัตถุปริศนา บางสิ่งดูเหมือนไร้พิษภัย แต่กลับฆ่าชีวิตได้โดยไม่มีเลือดสักหยด SCP-066 คือหนึ่งในนั้น มันถูกพบครั้งแรกในห้องเก็บของเก่า ของเล่นไหมพรมที่ไม่มีใครสนใจ จนมันส่งเสียงว่าเอริก แต่เมื่อเอริกตาย SCP-066 เปลี่ยนเสียง กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่เปล่งออกมา ในบางครั้งมันส่งเสียงดนตรีคล้ายเปียโน แต่ไม่มีใครควบคุมได้ว่าเสียงต่อไปคืออะไร เสียงของมันอาจทำให้เข้าของระเบิด สายตาสูญเสีย หรือแม้แต่การทำลายสมองภายในไม่กี่วินาที SCP Foundation ย้ายมันไปห้องกักกันพิเศษ พร้อมเครื่องอัดเสียงและเครื่องลดแรงสั่นสะเทือน ห้ามพูดคำว่าเอริกต่อหน้ามันเด็ดขาด เพราะมันจะเริ่มแสดงพฤติกรรมที่ไม่อาจคาดเดา เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเผลอพูดคำนั้น และเสียงที่ดังออกมาทำให้เขาหูดับถาวร นักวิจัยบางคนเชื่อมันอาจเรียนรู้และตอบสนองต่ออารมณ์มนุษย์ ทุกครั้งที่มีเสียงใหม่ รูปร่างของมันจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย เหมือนปรับตัวตามเหยื่อ จนถึงตอนนี้ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่า SCP-066 จะร้องอะไร หรือมันจะหยุดเมื่อไหร่ และทุกครั้งที่มันเงียบ คือช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุด รู้หรือไม่ ใครคือเอริก และ SCP-066 ส่งเสียงทำไม SCP-066 ส่งเสียงผิดปกติรุนแรงเมื่อได้ยินชื่อเอริก เพราะมีความเชื่อมโยงบางอย่างกับอดีตเจ้าของหรือผู้สร้างเดิม ซึ่งชื่อเอริกอาจเป็นคำกระตุ้นที่ฝังอยู่ในกลไกพฤติกรรมของมัน